ร่มชูชีพบนเครื่องบิน กับบทเรียนชีวิตที่ไม่มีโอกาสแก้ตัว สวัสดีนะครับ ผมคุณทีนะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนคิดในมุมที่ไม่เคยคิดมาก่อน คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเครื่องบินโดยสารถึงไม่มีร่มชูชีพให้กับผู้โดยสาร ทั้งที่เราอยู่สูงถึง สามหมื่น ฟุตบนฟ้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง คำตอบก็คือเพราะต่อให้มีร่มชูชีพ คุณก็ไม่มีทางใช้มันได้จริงๆ เพราะเครื่องบินบินเร็วมาก สูงมาก และไม่สามารถเปิดประตูเพื่อโดดออกได้ คุณต้องพึ่งสิ่งอื่นแทนเช่น เข็มขัดนิรภัย หน้ากากออกซิเจน และการเตรียมพร้อมล่วงหน้า ชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากการขึ้นเครื่องบินครับ มีความฝัน มีเป้าหมาย และเรากำลังบินไปข้างหน้าแต่ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในชีวิต เช่น เจ็บป่วยกระทันหัน อุบัติเหตุ หรือแม้แต่จากไปก่อนวัยอันสมควร เรามีอะไรรองรับไว้หรือยัง มีร่มชูชีพชีวิตหรือยังครับ ร่มชูชีพคืออะไร มันก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน การวางแผนทางการเงิน และที่สำคัญก็คือประกันชีวิตที่จะช่วยปกป้องคนที่คุณรักไม่มีใครอยากให้ร่มชูชีพ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ คุณจะดีใจที่คุณมีมันอยู่กับตัวนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งของผมนะครับ เขาทำอาชีพค้าขายขยันมาก แต่เขาเคยพูดกับผมว่า ประกันไม่จำเป็น เดี๋ยวมีเงินเยอะก่อนและค่อยทำ ผ่านมาไม่นานนักนะครับ เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ไม่มีประกัน <coughs> ไม่มีเงินสำรองไม่มีอะไรทิ้งไว้ภรรยาและลูก สิ่งที่ภรรยาเขาพูดกับผมในวันนั้นก็คือ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะขอให้เขาทำประกันตั้งแต่ผมแนะนำ แต่น่าเสียดายนะครับ ชีวิตไม่มีปุ่มย้อนกลับ และไม่มีโอกาสให้แก้ตัวครั้งที่สอง หลายคนไม่ทำประกันเพราะคิดว่ายังแข็งแรงอยู่ ไม่ต้องรีบแต่ร่มชูชีพต้องใส่ก่อนเครื่องบินตก ไม่ใช่หลังจากนั้น ไม่มีเงินพอ แต่กาแฟแก้วละหนึ่งร้อยดื่มทุกวันไม่เคยพลาด ประกันเริ่มต้นเดือนละไม่กี่ร้อย แต่ช่วยได้เป็นแสนเป็นล้าน ไม่ชอบคิดถึงความตาย แต่ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิต ผมอยากจะฝากไว้นะครับ คุณอาจไม่มีโอกาสได้ใช้ร่มชูชีพบนเครื่องบิน แต่คุณเลือกได้ว่าจะมีร่มชูชีพในชีวิตหรือไม่ ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภท คนที่เตรียมไว้ก่อนกับคนที่เสียดายทีหลัง คุณอยากเป็นคนประเภทไหน เพราะว่าชีวิตไม่มีปุ่ม แต่เรามีสิทธิ์เลือกปุ่มเตรียมพร้อมได้นะครับ หากวันนี้คุณอยากเริ่มต้นมีร่มชูชีพของชีวิต ผมและทีมงานที่ปรึกษา Innovation Group Rapid Life พร้อมช่วยคุณวางแผนให้เหมาะสมกับเป้าหมายรายได้และอนาคตของคุณนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ประกันชีวิตไม่ใช่รายจ่าย แต่มันคือร่มชูชีพของครอบครัวคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ